หลายอย่างมันเหนื่อยๆมาสองปีก็วันนี้ก็หายเหนื่อยแล้วครับ แล้วก็ คนยังไม่ได้ดูเลยแต่ผมหายเหนื่อยไปแล้วมั่นใจครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คงเป็นที่ทำให้ทุกคนบันเทิงและทุกคนสนุกได้ครับ เพราะว่าเราเต็มที่กันครับ
มันไม่ห่างไปแปด
ครับแปดปีครับ
มันจะแบบ มันจะประติดประต่อเรื่อง
ก็
ดูจนเสร็จแบบ
ก็แปดปีเราก็ผมวางเรื่องให้มันต่อเนื่องเลย เพราะว่า เอ่อ ถ้าคุณไปดูแล้วคุณจะเห็นว่าจากภาคหนึ่งภาคสองเนี่ยเหตุการณ์ผ่านไปแปดปี ในเรื่องก็ผ่านไปแปดปีเหมือนกัน แล้วก็เกิดอะไรขึ้น แล้วก็ตัวละครสำคัญสำคัญตัวเก่าก็กลับมา แล้วก็มีตัวละคร ที่สำคัญที่อันใหม่ก็เข้ามา แล้วก็การใส่เรื่องใส่ราวที่เรา พิถีพิถันในการทำบทมากขึ้นครับ โดยได้คนเขียนบทที่เอ่อเป็นมืออาชีพนะแล้วก็เรื่องแอคชั่นเราใช้ทีมเดิมอยู่แล้ว เราก็มั่นใจว่า บทที่ดีกับแอคชั่นที่มืออาชีพมาทำงานด้วยกันเนี่ย ภาพยนตร์นี้ต้องสนุกแน่ๆ
พิเศษตรงที่ใส่เป็น ทรี ดี ด้วยใช่ไหมคะพี่ปัก
ครับ ก็เป็นแอคชั่นหนังไทย ทรี D เรื่องแรกครับ
เห็นว่าขายได้ในหลายประเทศ
ครับ ได้หลายประเทศแล้วเพราะว่า ประเทศที่ดูภาคหนึ่งแล้วเขาก็มาซื้อไปน่าจะหมดแล้วฮะน่าจะซื้อกันซื้อไปหมดแล้ว
คิดว่าจะคุ้มกับเงินที่ลงไปไหมคะ
ห้าร้อยล้านครับพี่
คือพูดตรงๆตอนนี้ยังไม่คุ้มเพราะว่าเศรษฐกิจทั่วโลกมันแย่ลงนะครับ การการที่เราเคยเคยขายได้ต่างประเทศที่ราคาดีกว่านี้ก็ราคาก็แย่ลง แต่ว่า คนที่เขาติดตามชมเราเขายังเขายังสนใจที่จะตามเราตามชมเราอยู่ครับ
พี่ว่ายังมีแอบหวั่นใจเหรอครับ
แต่ว่า แต่ว่าปีนี้ครั้งนี้ภาคสองอ่ะเรามีลุ้นประเทศจีน ซึ่งเราไม่เคยได้ไปฉายแบบแบบแบบเต็มรูปแบบ
ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้ฉายเต็มรูปแบบ สามพัน โรงแล้วก็ลุ้นลุ้นรายได้จากตรงจีนพอสมควร
แสดงว่าก็ทำใจไว้ระดับหนึ่งใช่ไหมคะว่าอาจจะไม่เปรี้ยงเท่าภาคแรกอะไรอย่างเงี้ย
ครับตามใจครับ เพราะว่าการทำภาคต่อมันไม่ใช่ของง่ายครับมันยาก
แต่ก็คิดว่าเราน่าจะมีจุดเด่นที่เราไป ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะทำการบ้านมานานครับแปดปีที่หายไปก็ทำการบ้านด้วย แล้วก็ดูว่า ทั่วโลกที่เขาดูหนังเราเนี่ยเราเคยไปสัมผัสแล้วเขาอยากดูอะไรเขาชอบอะไรเราก็ใส่ให้ครบหมดเลยครับ อย่างบางประเทศเขาอาจจะ รุนแรงมากเกินไปก็ไม่ดี บางประเทศก็ต้องการแรงๆมากๆ แล้วก็หาจุดตรงกลางให้ดูก็ได้ทุกประเทศ
แล้วอย่างห้าร้อยล้านนี้ไม่ใช่เรื่องยากหรอครับถ้าจะผ่านไปหรอก
ก็คือเรามีตลาดทั่วโลกที่ที่เรามีแฟนหนังเราอยู่แล้ว ก็คิดว่าไม่ยากที่จะคืนมา แต่ว่าจะได้ได้กำไรมากก็ได้กำไรน้อยอันนี้ต้องลุ้นกัน
แล้วคนไทยล่ะครับพี่
คนไทยก็ ไม่แน่ใจครับ ผมไม่แน่ใจเพราะว่าเราอยู่ใกล้กันมาดีเราอาจจะมองข้ามอะไรบางอย่างซึ่งกันและกัน แต่ก็เป็นภาระที่ผม ตระหนักอยู่แล้วในการทำเรื่องนี้ครับ ก็มั่นใจว่ายิงตัวอย่างไปเนี่ยต้องให้เขาสนใจได้ เพราะว่าถ้า ถ้าคุณดูตัวอย่างเลยคุณไม่สนใจผมก็ไม่รู้จะทำยังไงที่จะดึงคนมาดูได้
รวมถึงไม่มีจาพนมมาเปิดตัวด้วยเหรอครับ
ครับ ก็ผมว่า ถ้าดูตัวอย่างแล้วอยากดูเนี่ยจาพนมไม่มาวันวันนี้ คงคงไม่มีผลนะครับ
จริงๆแล้วตอนนี้
ผมไม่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 ได้คุยกันเลยครับ คือถึงไม่ได้มีปัญหากันผมก็ไม่ได้คุยเขาผมคุยน้อยเขาคุยน้อย พันนาจะคุยเยอะกว่า
อย่างล่าสุดเหมือนเขาก็เผยแพร่ภาพที่เขาไปอยู่กับแฟนฟาสแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับก็ตามดูความเคลื่อนไหวเขาอยู่ฮะก็เห็นดีใจด้วยที่เขาได้ไปอยู่ในจุดที่เขาต้องต้องการ
เหมือนก่อนหน้านี้เสี่ยเคยบอกว่าถ้าเริ่มถ่ายทำก็จะฟ้องนี่ตอนนี้ ดำรงเจตนารมณ์เดิมไหมคะ
อันนี้ต้อง ก็คือจริงๆแล้วไม่ได้ไปฟ้องเพราะเขาไปเล่นหนังเรื่องนั้นแต่ฟ้องเพราะว่าเรื่องเรื่องการมองมองมองสัญญาคนละแบบนะ เขาก็มองว่าเขาคิดอีกแบบหนึ่งทางฝั่งเสี่ยก็คิดอีกแบบหนึ่งก็กลายเป็นเรื่องฟ้องร้องกันครับ
ตอนนี้มีการดำเนินการ
ตอนนี้ดำเนินคดีแล้วยังครับ
ก็ผมไม่ทราบว่าถึงไหนครับก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายกฎหมายครับที่
แสดงว่ามีการฟ้องร้องจริงใช่ไหมคะ
อาจจะมีครับเพราะว่าเพราะว่าทางฝ่ายกฎหมายเขา คือเราทางทางได้ยินมาว่าทางฝ่ายกฎหมายของทางคุณจาก็ยิงโนติสมายื่นโนติสมาทางทางฝั่งเราว่าว่าเราว่าเราผิดบางอย่าง ครับ
แล้วอย่างที่หนังหนังไม่มาเปิดตัวนี่ก็จะฟ้องด้วยหรือเปล่าครับ
มันอยู่ในข้อสัญญาได้ไหมว่าต้องมาเปิดตัวหนังหรืออะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงต้องอยู่ในข้อสัญญา
แล้วจะมีฟ้องแยกอีกมาไหมครับ
อันนี้ไม่แน่ใจครับ อะไรนะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับต้องต้องให้ทางกฎหมายคุยกันให้เรียบร้อยก่อนครับแล้วว่าเราจะตั้งรับกับมันยังไงครับ
คือตอนนี้อาจจะเรื่องอาจจะต้องอยู่ที่ศาลอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ไม่ถนัดเรื่องกฎหมาย เรื่อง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 การฟ้องร้องผมไม่ถนัด
โอเคครับมาถาม คิวบูต่างๆเป็นไงบ้างครับเรื่องนี้
ก็มันยากขึ้นครับตรงที่ว่ามันเป็นภาคสองแล้วก็ มีคือเราถ้าทำถ้าหนังเรื่องต่อไปทุกเรื่องจะมีปัญหาเรื่องการคิดใหม่ เพราะว่า action มันต้องใหม่ด้วย
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว